โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมครับแหมกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ Cover Story นะครับในรายการ Rama Update ผมนี่กำลังคลำเต้านมตัวเองอยู่เพราะเมื่อสักครู่นี้สกู๊ปมะเร็งเต้านมในผู้ชายผู้ชายก็เป็นได้รู้นะฮะว่าคือน้อยคนนักที่จะเป็นแต่ว่ามันเป็นได้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าก่อนอื่นช่วงนี้ Cover Story กับอาจารย์ประกรณ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเต๋อครับสวัสดีครับ
นี่เพิ่งได้พบอาจารย์
อีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเห็นคำเมื่อกี้ดูท่าทาง
ครับ คำผิดไหมครับอาจารย์
คำจริงๆใช่ไหม คือเสียงมันไม่
แต่จริงๆเหมือนผมพิสูจน์กลิ่นจักรแล้ตัวเองมากกว่าหรือเปล่า
<laughs> นะ แต่จริงๆแล้วเหมือนกันวิธีการคลำเต้านมของผู้ชายกับผู้หญิงก็เหมือนกันก็คือว่า
ครับ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคือยกรักแร้ขึ้นนิดนึงก่อน
ครับ
นะเพื่อให้กล้ามเนื้อมันรั้งขึ้นไปแล้วก็ค่อยคลำทีละส่วนนะฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยสาเหตุ ก้อนที่เต้านมในผู้ชายเนี่ยมักจะไม่ใช่มะเร็งนะ
ครับ
บางคนว่าคลำเจอก้อนต้องเป็นมะเร็งหรือเปล่า
โอ้
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่มาหาคุณหมอนะครับส่วนใหญ่ถ้ามีก้อนเนี่ยมักจะเป็นนมโต
ครับ อ๋อเป็นนมโต
หรือ gynecomastia นะครับ
ครับ
ซึ่งมักจะไม่ได้กินฮอร์โมนด้วย
ไม่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอ๋อเกี่ยวกับยา
ยาบางชนิด ใช่ยาบางชนิดเนี่ยทานแล้วทำให้เต้านมโตได้เช่นยาต้านโรคกระเพาะบางอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีก้อนก็อย่าเพิ่งตกใจมาพบแพทย์เพื่อให้พิสูจน์ทราบส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่มะเร็ง
ครับ อืม ครับ โอ้ครับเป็นอะไรก็อย่าเพิ่งตกใจไปแต่วันนี้พูดถึงประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วง
นะครับ ได้
Cover Story คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นประเด็นที่มันเป็นภัยที่น่าจะมาเงียบๆถ้ามาแล้วก็น่าจะตกใจนะครับก็คือเรื่องราวของหลอดเลือดอุดตันในสมองนั่นเอง
ครับ ใช่ ครับผม อืม ใช่
อาจารย์พูดถึงเรื่องสาเหตุเลยละกันเข้าประเด็นเพราะว่าเราช่วงเวลากระชับมากเลย
<coughs> ครับผม อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยจะพบว่าคนดังหลายคนก็เป็นเนาะเพราะว่าที่เราเจอบ่อยแล้วก็ต้องพูดกันเนี่ย
ครับ
ต้องพูดถึงความสำคัญก่อนเพราะว่ามันเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยตอนนี้นะ
อ๋อครับ
อัมพาตเนี่ยกลายเป็นขึ้นแซงโรคหัวใจแซงมะเร็งไปแล้วนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับมะเร็งเนี่ยแซงเต็งหนึ่งเลยและโรคหัวใจนะคู่ขี้กันมาในเป็นสาเหตุการตายของผู้หญิงอันดับหนึ่ง
อืม ครับ นี่
ตอนนี้โรคอัมพาตแซงขึ้นมาแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างของดาราที่เคยมีปัญหาเรื่องของ
ครับ อ๋อเป็นนักแสดง หลอดเลือด
อัมพฤกษ์
ครับ
มาก่อนอัมพฤกษ์หรืออัมพาตสมองขาดเลือดและกลับมาสู่ภาวะใกล้เคียงปกติ
อ๋อ ครับ
นะซึ่งก็โชคดีมาก
แต่สาเหตุของการที่เป็นอัมพฤกษ์หรือว่า
ครับผม อัมพาต
อัมพาตเนี่ยก็คือจากหลอดเลือดสมองอุดตันนั่นเอง
ถูกต้องก็คือมักจะเกิดจากส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดจากเส้นเลือดสมองอุดตัน
ครับ
ซึ่งเกิดจากการพอกของไขมันหรือเส้นเลือดตีบตามอายุนั่นเองหรือเป็นเพราะไขมันโลหิตสูงหรือเพราะอ้วน
ครับ ครับ ครับ
หรือเพราะสูบบุหรี่ อีก นั่นคือ 80% ที่ทำให้เกิดอัมพาต
อาหาร
ถูก
อ้วนสูบบุหรี่
ใช่แล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือความดันโลหิตสูง
โอ้
เพราะฉะนั้นความดันโลหิตสูงนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดทั้งตีบและทั้งแตกเลย
ครับ ครับ
ซึ่งตีบเนี่ยจะพบประมาณ 80% ของผู้ที่มารับบริการส่วน 20% เนี่ยจะมาด้วยเรื่องแตกที่ถ้ามีภาพให้ชมใช่ไหมฮะจะมีภาพ
ครับ โอ้ คือแตกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อาจารย์ผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยขยายความเรื่องของความดันนิดหนึ่งเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคน
ครับผม
เป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้าม
ครับผม
เรื่องของความดันอาจารย์เรื่องของอารมณ์เราเนี่ยเกี่ยวกับความดันด้วยไหมฮะ
ครับ ความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆแล้วมันความดันโลหิตของมนุษย์เนี่ยจะขึ้นลงตาม
ครับ
พฤติกรรมและอารมณ์อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่ง
อืม
จะไม่ถือเป็นโรคนะครับเช่นไปออกกำลังกายมาเหน็ดเหนื่อยแล้วความดันขึ้นไปสูงกว่าปกติเนี่ย
ครับครับ ครับ
อันนี้ถือเป็นภาวะตอบสนองปกติ
ครับครับ
หรือว่ากำลังเครียดนะฮะเหนื่อยไม่ได้พักผ่อนความดันโลหิตขึ้นเล็กน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นปกติ
ครับ อ๋อ
แต่ว่าถ้าความดันโลหิตสูงแบบถาวร
ครับ
คือพักแล้วอยู่เฉยๆแล้วก็ยังสูงกว่า
อืม
140/90เนี่ยให้พึงระวังว่าจะเริ่มมีปัญหาความดันโลหิตสูง
ครับ โอ้น่ากลัวมากเลย
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยต้องระวังต้องไปเช็คแล้ว
ครับ อืม
ปวดหัวบ่อยๆ วัดความดันแล้วได้ค่อนข้างสูงแม้แต่นอนพักแล้วนั่งพักแล้วก็ยังสูง
ครับ ครับ
ก็ต้องพบแพทย์เพื่อรับประทานยา
อืมนั่นคือส่วนของความดันนั่นเองที่เราจะต้องดูแลเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันที่มาเงียบๆพอๆกับตัวโรคเลย
ใช่ ใช่แล้วครับ ใช่
อืมครับอาจารย์อ้าวคราวนี้กลับมาถึงเรื่องของสัญญาณดีกว่าอาจารย์อย่างที่บอกคือมารู้ตัวอีกทีบางครั้งตันไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าเกิดอาการอัมพฤกษ์หรือว่าอัมพาตไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอาจารย์
ครับผม อ่า ครับผม อืม ใช่แล้วครับ
มันมีสัญญาณบอกก่อนไหมครับแบบโทรมาแล้วไม่ได้รับสายแต่ก็ยังโทร
มี อันนี้ เอาเหรอ อันนี้มันเป็นสัญญาณบอกว่าจะเลิกกันหรือเปล่าไม่ใช่เอาไม่ใช่
มี <laughs> ไม่ใช่ฮะ
อันนี้นี่เป็นตัวอย่างของ
ครับ
movie หรือการ์ตูนที่ทางอเมริกาเขาทำขึ้นมาเรียกว่า
ครับ
Stroke Hero Act Fast
ครับ
ก็คือเขาจะบอกเลยว่าเขาจะเป็นเพลงน่ารักน่ารักนะฮะคลอคลอหน่อยก็ได้นะฮะ
อ๋อ ผมเพิ่งกับฟาวนะคือหน้ามืดอย่างนี้เหรอครับอาจารย์ อ๋อเป็น
I think I better act fast. I think I better act fast. Does her face look a little bit
แฟส
ดูหน้าว่าหน้าเบี้ยวหรือเปล่า
อ๋อ ยิ้ม
ดูยกแขนซิว่ายกได้เท่ากันไหม ดูให้พูด
ไฟฟลู
พูดเบลอ
บาไฟฟลู ถามอ๋อ911เลย
นะให้โทรศัพท์หา รถพยาบาลหรือนำส่งโรงพยาบาลทันทีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำความที่มา
ครับ ครับครับ
อันนี้ดูอีกอันหนึ่งนะตัวอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้นั่งคุยกันอยู่
อ้าวหน้าไปละ
เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะผิดปกตินะครับ เพื่อนๆหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวต้องรีบเช็คทันที
ครับอาจารย์คือหน้าเขาจะโย้หรือว่าหน้าผิดรูปไปเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่น่าจะไม่สามารถจะทำได้ ลองให้ดูนะฮะ
โอ้ มีสโตรกแล้ว
ถ้าสงสัยก็ต้อง FAST
ครับ
นะจำไว้ครับ
เป็น4ขั้นตอนในการตรวจเช็ค
ใช่ F ให้ลองยิงฟันหรือยิ้ม
ยิ้มไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะฮะ
แขน
ยกแขนยังเท่ากันอยู่
ครับ กายฟลู
ให้พูดชัด
อ้าว อันนี้พูดได้นี่ฮะอาจารย์
พูดชัด มีแค่ข้อเดียวก็ต้องทำแล้วครับ
เอาละฮะ
มีแค่ข้อเดียวก็ละเว้นไม่ได้ต้องรีบพาส่ง อันนี้ก็อีกอันหนึ่งครับ ตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้ คู่รักคนหนึ่งไปเดินเดินกันอยู่นะครับ ปรากฏว่าผิดปกติแล้ว
โอ้ ครับ
เขาบอกว่าแขนเขายกไม่ได้
ครับ อ๋อคือเจ้าตัวหรือว่าคนไข้เนี่ยคือจะรู้สึกได้เลยว่าแขนตัวเองเนี่ยยกไม่ได้แล้ว
จะรู้สึกใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงสัยปั๊บให้ทำต่อไปนี้ครับ
อ๋อสโตรกหรือเปล่า
ข้อที่ 1ให้ดูว่า
ครับ
FAST เป็นอย่างไร
ครับ
F ให้ยิงฟัน
ยิ้มได้
ยิงได้ ให้ยกแขน
ยกได้ข้างเดียว
ยกได้ข้างเดียว
ครับ
ให้พูดชัด
ใช่ พูดได้ แต่ก็ยังต้องโทร
ถึงเวลาถูกต้องเพราะฉะนั้น FAS เนี่ยมีข้อใดข้อหนึ่งก็ตามหรือมีหลายข้อก็ตาม
ครับ ครับ
ไปโรงพยาบาลอย่างเดียว
ทันทีเลย
ทันทีเลยนะอันนี้ก็จะทำให้ป้องกันได้เพราะว่าพอมีอาการดังกล่าวเนี่ยถ้ามาถึงโรงพยาบาลทันนะครับนะอันนี้ก็จะสามารถรักษาได้
ครับ
อันนี้วิดีโอก็พอแล้วก็ได้นะครับ
โอ
นี้ที่เหลือก็เป็น
้ อ่ะประมาณนี้
เบอร์โทรศัพท์นะซึ่งจริงแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็รถติดมากเลย
คร่าวๆครับ ติดมากเลยอาจารย์
ถ้ามาถึงในทันภายใน3ชั่วโมงนะครับรักษาได้
ครับ เหตุด่วนเหตุร้ายอย่างบ้านเราถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเราต้องโทร191หรือว่า1596ไหมอาจารย์
จริงๆแล้วมัน
1569นะ
มีเบอร์โทรศัพท์สายด่วนของห้องฉุกเฉินที่รามาธิบดีก็มีนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็โทรเข้าไปที่สถานีตำรวจก็ได้
ครับ
นะฮะหรือว่า กลัวไม่ทันใจมีรถอยู่แล้วนี่
ครับ อืม
แล้วก็คนไข้สโตรกหรือไข้อัมพาตอัมพฤกษ์บางที
ครับครับ
มากับเราได้ก็ใส่รถมาเลย
ครับ โอ้ย
ไม่ต้องรอใส่รถเรามาเลยได้เลยครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะยังหายใจได้ตามปกติ
ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้หมดสตินะครับ
ครับ
อย่ามัวแต่รอโทรใครเลยครับพามาเองเลย
อ่ะ อาจารย์อย่างนี้ในกรณีถ้าหมดสติไปเพราะว่าโดยมากแล้วเราในฐานะที่อาจจะเป็นบุคคลธรรมดา
ครับผม ครับ
ไม่ได้รับการเรียนหรือว่าความรู้ที่มีไม่สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้อย่างในกรณีนี้ถ้ามีสโตรกเกิดขึ้นอาจารย์
ครับผม ถ้าสโตรกเกิดขึ้น
เราควรจะทำอะไรโทรอย่างเดียวเลยไหมหรือว่ายังไง
ถ้าสโตรกเกิดขึ้นแล้วเขายังหายใจได้ด้วยตัวเองนะครับนำส่งโรงพยาบาล
ครับ ถ้าเขาหมดสติล่ะอาจารย์
ถ้าเขาหมดสตินี่ต้องเข้าไปประเมินแล้วเขาหยุดหายใจไหมก็ทำการประเมินกู้ชีพ
ครับ ครับ
ตามลำดับ
โอ
นะแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือว่า
้ ครับ
คนที่อยู่ๆมีอาการต่อไปนี้หน้าเบี้ยวเฉียบพลัน
ครับ อืม
ไม่หมดสตินะครับอันนี้เราโฟกัสที่คนไม่หมดสติ
ครับครับ อยู่ดีๆก็เป๋เลย
อาเป๋เลยแล้วก็อยู่ๆแขนยกไม่ได้ขายกไม่ได้
ครับ
อยู่ๆเอ๊ะเคยพูดชัดวันนี้พูดลิ้นรัวๆพูดไม่ชัดเจน
ครับ อืม
ลองพูดแบบไม่ชัดเจนสิฮะ เป็นต้น อย่างเงี้ยเป็นต้นก็แปลว่าป่วยแล้วต้อง
อย่างนี้ มีปัญหาแน่นอนครับ
ถึงเวลาแล้วที่จะโทรเรียกรถพยาบาลมารับหรือ
ครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ
เพราะถ้ามาทันไปใน3ชั่วโมงแรกนะครับคุณหมอที่ห้องฉุกเฉินที่รามาธิบดีเนี่ย
้ ครับ อืม
ก็จะให้ยาละลายลิ่มเลือดเพื่อไปละลายเส้นเลือดที่อุดตัน
ครับ โอเคครับอาจารย์
แต่ถ้าว่ามาสายกว่า3ชั่วโมงก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่เกิน 6-8 ชั่วโมงให้ชมวิดีโอต่อไปนี้
อ้าว อ่ะ
มีวิดีโอการรักษาเอา
เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยแล้วกัน
ลิ่มเลือดนะครับที่อุดตันในสมองออกได้แต่ต้องเวลาไม่เกิน
ครับ อ๋อ
6-8 ชั่วโมงนะ
ไม่เกิน6-8คือ3ชั่วโมงเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะปลอดภัย
ครับผม อันนี้ให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ
ครับแต่ 6-8ชั่วโมงก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังพอจะทำการรักษาได้
ใช่แล้วดีทำอย่างนี้เลยครับเมื่อมีผู้ป่วยที่เส้นเลือดสมองอุดตันมานะครับเราก็จะมีการใส่เส้น
ครับ
สายขดลวดเข้าไปในสมองเลยอันนี้คือเส้นเลือดสมองซึ่งมีลิ่มเลือดสีแดงๆอยู่เห็นไหมฮะ
ครับอาจารย์ เข้าไปแบบนี้
เราก็จะทะลวงผ่านไปเลย
ให้เลือดมันไหลโฟลว์ต่อไปอย่างนี้แหละฮะ
ด้วย เราจะใช้สายเล็กๆแหลมๆก่อนเพื่อทะลวงผ่านหลอดเลือดโดยความเชี่ยวชาญของคุณหมอด้านหลอดเลือดนะครับ
ครับอาจารย์ ครับครับ ครับอาจารย์
จากนั้นก็จะใส่หลอดเข้าไป
โอ
หลอดเนี่ยจะจิ๋วมากประมาณสัก ครึ่งมิลลิเมตร
คือเล็กมาก
เล็กมากเลยแล้วก็ทะลวงให้ผ่านลิ่มเลือดไปจากนั้นเนี่ยก็ดึงเอาลวดอันเดิมออกนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ขั้นตอนจะต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหลอดเลือดสมองโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็จะใส่วัสดุ เก็บจับ
ครับ
ลิ่มเลือดขึ้นไป
อ๋อแบบนี้
ซึ่งวัสดุนี้จะเรียกว่า stent หรือเป็นวัสดุเรียกว่าเป็น
ครับ
clot removal นะฮะก็จะเข้าไปเพื่อที่จะเก็บเอาตัวลิ่มเลือดออกมา
ครับ อ๋อ
จากนั้นเราก็จะกางวัสดุดังกล่าว
ว้าว
ผ่านหลอด พอกางปั๊บนี่เลือดจะวิ่งไปเลี้ยงสมองได้ทันทีเลย
คือเหมือนเป็นการเปิดทาง
เปิดทางให้เส้นเลือดก่อน
ให้ หลอดเลือดเนี่ยสามารถปล่อยเลือดวิ่งผ่านไปได้คราวนี้ก็จะไม่ตันอีกต่อไปแล้ว
ไปเลี้ยงสมองได้ถูกต้อง ขณะเดียวกันเนี่ยตัวอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการ เรียกว่าดักจับเอาลิ่มเลือดไว้ด้วยเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ10
ครับ
นาที
โอ้ครับ
เพราะตอนนี้เราไม่กลัวแล้วเส้นเลือดสมองเปิดแล้ว
ครับครับ
จากนั้นเนี่ยก็จะลากเอาเจ้าลิ่มเลือดนี้ติดตามแหนี่ออกมาเลย
ออกมาเลย เพราะว่าถึงเราเปิดเรียบร้อยแล้วลิ่มเนี่ยมันก็ยังอยู่
ยังอยู่ถ้าเรา
ซึ่งเราก็ต้องเอามันออกมาด้วยโอ้
ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นวิธีการทั้งหมดซึ่งสามารถทำได้ภายในเวลาประมาณ
ครับ อืม
6-8 ชั่วโมงถ้ามาทันเวลา
ครับ ถ้ามาทันเวลา
และคุณหมอพิสูจน์
3 ชั่วโมงฉีดยา
ถูกต้อง
6-8 อาจจะต้องทำแบบนี้ก็คือใส่สายเข้าไปดึงออกมา
ใช่ กรณีตันนะแต่ถ้ากรณีแตกก็จะต้องปรึกษาหมอด้าน
ตัน ครับ
โรคหลอดเลือดสมองหมอผ่าตัดต่อไป
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะ
ครับอาจารย์แต่ว่าถ้ามาไม่ทันอาจารย์ถ้าเกิน
โอ้
6-8 ชั่วโมงไปแล้วอาจจะไม่รู้อาจจะคิดว่าเป็นแค่เป็นลมหมดสติไป
ครับผม
6-8 ชั่วโมงเลยไปแล้วอาจารย์ทำไง
อันนี้ก็ต้องมาหาคุณหมอเพื่อที่จะบำบัดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็จะอยู่ที่การ ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับแล้วก็การจะมีภาพเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยครับภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ตรวจเจอก็จะบอกได้ว่าเป็นหลอดเลือดตีบ
ครับ
หรือหลอดเลือดแตก
ครับ
ถ้ารู้แล้วเนี่ยคุณหมอก็จะให้การรักษาแบบประคับประคอง
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีการมาให้ยาละลายลิ่มเลือดหรือการมา
โอ้
ลากลิ่มเลือดอีกต่อไปถ้าเกิน8 ชั่วโมงแล้วนะฮะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่า
ไม่ต้องแล้ว โอ้ ครับ
เนื่องจากเนื้อสมองขาดเลือดเนี่ยเนื้อสมองมันตายไปแล้ว
ครับ
ถึงเวลาถึงเราจะเปิดหลอดเลือดออกมาได้เนี่ยเนื้อสมองส่วนนั้นก็ไม่คืนกลับมา
ก็ไม่สามารถทำงานอะไรได้แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณหมอเองก็จะต้องมีการตรวจจริงๆอันนี้พูดคร่าวๆแต่ยังมีขั้นตอนอีกมากมายเลย
ครับ ครับอาจารย์
ที่มาถึงโรงพยาบาลแล้วจะต้องตรวจวิเคราะห์ว่าอาการคนไข้เป็นอย่างไรควรจะลากควรจะเก็บเอาลิ่มเลือดออกมาหรือไม่ควรต่างๆอันนี้
ครับ ครับครับ ซึ่งคุณหมอจะพิจารณากันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับแต่โดยคร่าวๆก็คือยิ่งมาเร็วยิ่งดี
อาจารย์ ยิ่งมาเร็วยิ่งดีเพราะฉะนั้น
ใช่
FAST คุณผู้ชม 4 ขั้นตอนตามที่อาจารย์ได้ให้คุณผู้ชมได้ชมไปนะครับ
ครับผม ใช่
1 FAST F Face นั่นเองนะฮะ
เฟส
Face ในที่นี้ถ้ายิ้มหรือว่าโย แล้วยิ้มไม่ได้แล้วกันคือหน้าเบี้ยวมาอยู่ดีไม่ได้เป็น
หน้าเบี้ยวไป ไม่ได้ไปฉีดโบท็อกมา
Bell's palsy นะฮะไม่ใช่
ไม่ได้ไปฉีดโบท็อกมาด้วยโอ้ไปฉีดโบท็อกมา
<laughs> ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ด้วยคืออยู่ดีก็หน้าเบี้ยวบอกให้ยิ้มยิ้มไม่ได้
ยังไม่ได้
อันนี้ต้องนับหนึ่งละ ข้อที่2ต่อมาอันนี้คือ
A arm
อาร์มใช่ไหมฮะยกแขน
ยกแขนยกขาได้ไหม
ถ้ายกขึ้น2ข้างเท่ากันอย่างนี้ถือว่าโอเค
ไม่เป็นไรครับผม
แต่ว่าถ้ายกได้แค่ข้างเดียว
อันนี้ผิดปกติ
หรือยกไม่ได้เลย
ต้องมาแล้ว
อันนี้ต้องมาแล้วแล้วข้อที่3ครับอาจารย์
ข้อที่3ก็คือ S speech
ให้พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟัก
พูดชัดไหม ไม่เอาง่ายกว่านั้นก็ได้ให้พูดชื่ออะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับอ๋อให้พูดชื่อจำชื่อตัวเองได้หรือเปล่า
ก็ถ้าพูด ใช่ใช่ถ้าพูดแล้วมันไม่ชัดเจนเหมือนเดิม
อ๋อ ครับ
ก็แสดงว่ามีอัมพาตเกิดขึ้นจนลิ้นทำงานไม่ปกติ
ครับ
ต้องรีบมาพบคุณหมอ นะ
ถูกต้องแล้วก็คือต้องโทรเลยนะครับ
ครับผม
ถ้านึกไม่ออกผมว่า191ก็ยังช่วยได้เจ้าหน้าที่ก็
191
ยังช่วยประสานงานได้นะครับในเหตุฉุกเฉินยามนี้นะครับ
ครับผม หรือว่าโทรมาถามที่ศูนย์สายด่วนของสุขภาพของรามาธิบดีก็ได้นะ
ครับอาจารย์
อันนี้เราก็จะให้คำตอบได้ว่าเอ๊ะสงสัยว่าอย่างนี้แล้ว
ครับ
รีบนำมาส่งโรงพยาบาลเลยหรือโอ้สบายใจได้ไว้ก่อน
อ๋อสายด่วนนอกเวลาของเรา
ถูกต้องครับ
02-201-1000 กด2ฮะ 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับซึ่งในช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประกรณ์ก่อนในช่วง
ครับผม
Cover Story ของเรานะครับขอบคุณอาจารย์ประกรณ์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ